เรามาดูคนสันดานเสียกันนะครับ สามตุลาคมนะครับ แหม ตุลารอเรือด้วยนะ สี่โมงสี่สิบเก้านะ ตรง ถนนกาญจนาภิเษกที่กำลังมุ่งหน้า เลี้ยวขึ้นทางกลับรถไป หน้าเมกะบางนานะ นี่นะเขาต่อคิวกันมา ยาวเหยียดเป็นกิโลนะ แล้วดูช่องขวานะ ไอ้พวกมักง่ายนะครับ ไม่สนว่ารวยหรือจนนะฮะ มันมักง่ายอยู่ทุก อนูของ มนุษย์นะ <laughs> อยู่ที่คนนั้นจะ ยับยั้งชั่งใจความมักง่ายนั้นไว้ได้หรือเปล่านะ แต่มาดู กลุ่มคนที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจนะ กูจะมักง่ายอย่างเดียวนะนี่นะ ล่าสุดหลังล่าสุดนะ อีซูซุครับ งองูจอจาน เก้าเก้าห้า ชลบุรีนะครับ แหม ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดด้วยนะฮะ ไม่สนหอสนตอเลยนะ <laughs> ข้างหน้าก็เปิดไฟเลี้ยวอยู่นะ แต่ก็มักง่ายเหมือนกันนะฮะ เป็นขอดูหน่อยแล้วว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรสักอย่างนะ ไม่แน่ใจนะ อ่า ยี่ห้อไม่รู้นะ แต่รู้เนี่ย อีซูซุเนี่ยฮะ ตามตูดข้างหน้าไปนะ ตามตูดข้างหน้าไป ไฟเลี้ยวไม่เปิดนะเพิ่งเปิดนะแป๊บแป๊บ อ่า มาตัดหน้าผมนะ <laughs> อีซูซุนะฮะ งองูจอจาน เก้าเก้าห้า ชลบุรีนะฮะ มักง่ายไปแล้วนะครับผม อ๋อฮะ นี่นะแหม เม้งติดสติ๊กเกอร์อะไรอะ เม้ง เม้งอะไร <laughs> คานยาง การยาง เม้งการยางด้วยนะ น่าจะขายอะไรรถยนต์นะนะ หรือรถอะไรสักอย่างนะ อ๋อ นี่นะครับ ไม่สนหอยหีบสนต่อเต่าเลยนะ โอ้เย็ดเคโหยเคบอกเอาอีกแล้ว เล่นกูอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว กูเสียตัวอีกแล้ว อะไรอะไรก็เย็ดเค นี่นะ จริงๆมีข้างหน้าเยอะแยะเลยนะ มาจับได้คันสุดท้ายพอดี ตรงข้างหน้าผมพอดีนะฮะ แหม โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกไปแล้วกันนะ เครียดมาก็เดี๋ยวพุ่งชนเขานะ <laughs> ไม่ ไม่ดีนะ โอ้ ก็ปล่อยให้เขามักง่ายไปนะ เดี๋ยว รอบหน้า เขาอาจจะโดนคนอื่นมักง่ายใส่บ้างก็ได้นะครับ เราก็อย่าไป เจ้าคิดเจ้าแค้นเอาคืนนะฮะ ขับรถขับลาก็ มีน้ำใจกันหน่อยนะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ก็ไม่ควรจะมีน้ำใจให้นะ <laughs> ขับผิดกฎจราจรนะแหม โอเคครับผมแค่นี้แหละครับ